สวัสดีค่ะพบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะสาธุ
ปีใหม่เปลี่ยนเวียนวันที่ผ่านพัน เมื่อครบวันก็จะมีวันปีใหม่ การปีใหม่ มีค่าถ้าเข้าใจ รู้จักใช้ เวลาไว้ตามเดือน เมื่อใหม่ปี มีสุข สนุกสนาน
มะละ มะละที่เราไม่ทำร้านเนี่ย กลายเป็นผลดี ลูกมันจะสดชื่น มันจะไม่ มันร้อนมากแล้วเนี่ย มันจะเหี่ยวมันจะเฉาเถามันอะ แต่พอเรามาปล่อยให้มัน ล่ามลงกระดินแบบนี้นะ และเราลงกระดินแบบนี้ใช่ไหม ลูกมันจะสวยมากเลยเก็บไปแล้วเมื่อวานเนี่ย เก็บไปได้หกเจ็ดไอ้แด่กิโลกันนะได้ตั้งหก หกสิบกว่าถุงถุงละสิบบาท ได้หกสิบหกถุงนี่ค่ะมะละ
ค่ะ
มะละแค่นี้นี่ เก็บเกือบได้สอง สองร้อยถุงแล้ว
ทำทุกคนค่ะ มาช้าหน่อยนะคะนมัสการ
เก็บได้เกือบสองร้อยถุงแล้ว นี่แหละที่อยากอวดคืออยากอวดมะละ <laughs> จะอวดมะละ ไอ้นี่เก็บไม่ทัน <laughs> นี่นะเก็บไม่ทันเหลืองๆเนี่ยเก็บไม่ทันแถมในนี้ยังอยู่เยอะนะ ในนี้ยังอยู่เยอะ แตงนี่เราเก็บไป สามรุ่นสี่รุ่นละแตงเนี่ยแตงแก่เนี่ยนะ
กะด้วยสายตานี่ท่านประมาณไร่หนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ไร่หนึ่งได้ไหม
ไม่ถึงตัวมะละเองมันตั้ง ไม่ถึงงานมั้งมันตัวมะละไม่ถึงงาน แต่ได้ผลไหมมันได้ผลนะ ถือมั่นว่ามันได้ผล
อยู่ไปวันวันฝันถึงดวงดาว เจ็บปวดรวดร้าวปีนป่ายไม่ถึง หวังไว้สูงส่งลงความเป็นหนึ่ง มี อาจซาบซึ้งคุณค่าสามัญ เริ่มชีวิตใหม่จุดไฟสร้างสรรค์
เฮียพึ่งก็พูด
โอ้โห
แหม เฮียเถาเราไม่ยอมพูดในที่ประชุม
ปลูกหลายอย่างผสมกันนะคะท่าน สภาพดิน อันนี้มันเอื้อต่อการทำกสิกรรมมากเลย ทีนี้ถั่วเนี่ยที่เลือกถั่วปลูกเนี่ยเพื่ออะไรบ้างคะ
มันเป็นการทดลองทำนาข้าวแบบด็อกเตอร์เกริก เมื่อปีกายเราทดลองแล้วไม่เป็นผล
แต่ที่ ที่สันติเขามีทุกวันศุกร์นะ
เพราะว่า พื้นมันเตียน
เปิดใจ
มันร้อน
ชมรอสันติ
เนี่ยตอนนี้หญ้ามันก็คุมเยอะ
อยู่สันติป่ะ
ตอนนี้ปีนี้เอาใหม่ยังไม่ยอมแพ้ทำแบบเดิมนั่นแหละทำแบบด็อกเตอร์เกริกนั่นแหละแต่เราหยอดหลายเม็ดหน่อย
อยู่สันติใช่ไหม
แล้วเผื่อเอาถั่วมาคุม
คุยกันจะซื้อของแต่ละชิ้นนี่โอ้ยคุยกันแล้วคุยกันอีก
เอาถั่วมาคุมดินให้มันเย็น ฮะมาเป็นเพื่อนข้าวให้มันเย็นเพราะว่าหน้าร้อนนี่มันร้อนมาก แล้วตอนนี้ก็
เดี๋ยวพ่อท่านก็นั่งฟัง
มันได้ผลเราก็เก็บมันไม่ได้ผลเราก็ไม่เป็นไร
อ่านหนังสือพิมพ์
แต่เราจะเอาประโยชน์จากถั่วด้วยเพราะว่าถั่วมันบำรุงดิน นี่คือผล
ใช่
ผลที่คิดค้นว่า
แต่มันก็ดีนะมันเติบโตได้ไม่ไม่ค่อยมีปัญหา
อย่างเนี้ย มันจะข้าวเพียวๆไม่ได้ ถ้าข้าวเพียวๆแล้วหญ้ามันแรง แต่นี่ถ้ามีถั่วอะไรถั่วช่วยคุมหญ้า
เพราะว่าพวกเรามันนั่น
แล้วก็ช่วยทำความ บังความร้อนให้กับดินด้วยนี่คือหยอดถั่วเขียว แต่นี้ผลพลอยได้ก็คือ ถั่วเขียว ได้ได้เก็บ ได้ได้เก็บถั่วเขียว
มามา
ไอ้นี่คือผลพลอยได้ แล้วเราก็ได้ต้นได้ใบได้รากเขา
Welcome you
และตอนนี้พอเอาถั่วออก ข้าวก็จะทะลึ่งขึ้นทันทีซึ่งข้าวก็จะไม่หนามาก แต่ที่ผ่านมาเนี่ย
สองช่อนั่นไหม
มันแล้งมาก มันร้อนมาก ข้าวก็เลยมันขึ้นไม่เป็นจังหวะอันนี้จริงหยอดข้าวเนี่ยเป็นจังหวะ เต็มพื้นที่เลย แต่พอมันร้อนมันแรงข้าวไม่ค่อยขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งพันธุ์ข้าวมันไม่ค่อยดีด้วยค่ะ พันธุ์ข้าวไม่ค่อยดีเนี่ยในการปลูกถั่วเขียว การเป็นเป็นเป็นแปลงทดลอง
ไม่
อิสระเป็นเช่นใดใช่ฝันกันได้ง่าย อิสระกายแต่ใจไม่พ้นคนคือทาส
งานที่ได้มาทำนี้ก็คือเกิดจากจิตสำนึกของเราที่เราอยู่ร่วมกันแบบสามัคคีเราเราไม่มีรายได้อยู่แล้วเราต้องมาช่วยกัน ส่วนอยู่แบบองค์รวมก็คือเราอยู่เป็นหมู่เป็นมวลเราช่วยกันงานมันก็สำเร็จแล้วก็ทำให้เราสามัคคีกันอยู่กันแบบเราก็เกื้อกูลกันอ่ะแล้วก็ส่งผลให้แบบธรรมชาติธรรมชาติมันก็ สมบูรณ์ค่ะมีคนมีสิ่งมีชีวิตมีต้นไม้มีอะไร อ๋องานวันนี้ก็เตรียมแปลงไว้ปลูกเอ่อปลูกแตงกวาค่ะแล้วก็หอม หอมเราต่อยอดหอมกันเราเก็บพันธุ์หอมค่ะ ก็มีหมวดมาหมู่มวลมาช่วยเยอะงานก็สำเร็จแล้วก็อากาศมาร้อนแล้วก็เสร็จไวแล้วก็พักไวค่ะตรงนี้
ไม่เท่าไหร่
ไม่มี แรมหกสิบห้า
วันนี้กลุ่มสีเหลืองได้มาช่วยเตรียมแปลงที่สวนสามชั้นนะคะก็ทุกคนสนุกสนานคุยกันสนุกสนานมากมีความสุขมากไม่ต่างกันกับนักเรียนค่ะคนนักเรียนก็สนุกสนานงานเราก็ได้แล้วก็คุยกันสนุกสนานอบอุ่นดีค่ะถึงแม้บรรยากาศจะผ่านจากงานที่หลวงปู่มาแต่เราก็ เบิกบานแจ่มใสกันค่ะ
ปลูกอะไรมาแล้วบ้าง
อ๋อแปลงนี้ก่อนหน้านี้ปลูก butternut ค่ะ butternut แต่ว่ามันเป็นโรคก็เลยเราก็เลย รื้อแล้วก็ แล้วแล้วก็เตรียมขุดแปลง แต่เอาเอารถไถมาช่วยแล้วก็ร่องตรงกลางมันมีเสาปูนแล้วก็อาศัยแรงผู้ใหญ่มาช่วยขุด ช่วงนี้ค่ะเพราะว่าปกติประจำเด็กฐานจะมีเด็กฐานช่วยประจำแล้วก็ช่วงนี้เด็กปิดเทอมค่ะ
ต่อจากนี้จะปลูกอะไรต่อไปนะคะ
ต่อไปก็จะปลูกฟักเขียวแล้วก็หอมแบ่งค่ะตรงกลางแปลงกลางแล้วแปลงที่มีเสาขึ้นไปเราก็จะปลูกพวกเถาวัลย์ก็คือฟักค่ะ
เหตุผลที่เลือกอย่างนี้จะปลูกชนิดนี้เพราะอะไรคะ
อ๋อ ช่วงนี้หน้านี้มันจะเข้าสู่ฤดูฝนฤดูฝนแล้วก็ปลูก ฟักนี่ใบมันจะคุมคุมมันจะมีใบแล้วก็คุมเวลาฝนชะแล้วก็ส่วนหอมแบ่งที่ปลูกตรงกลางเพราะกว่าฟักจะโตหอมมันก็ได้กินได้กินใบ ค่ะ
สำหรับแปลงนี้นะคะก็คือเช้านี้ก็ตีแปลงค่ะแล้วก็ปลูกหอมแดงหอมแบ่ง แล้วก็เสร็จแล้วนี่ก็แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วค่ะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้องเราช่วยกันที่เตรียมวันนี้นะคะปลูกหอมวันนี้ก็เพื่อ เข้างานอโศกรำลึกอะค่ะประมาณสิบแปลงใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ค่ะเฉพาะปลูกนะคะพันธุ์หอมที่เราได้มานี้นะคะมีสองชนิดค่ะคือหอมแดงกับหอมแบ่งซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นพันธุ์ที่เราเก็บเองค่ะ ค่ะ
มันมันทนทานต่อโรคยังไงคะความแตกต่างระหว่างหอมแดงหอมแบ่ง
เออถ้าหอมแดงนี่ก็คือปลูกเสร็จ ก็เก็บกินเลยค่ะค่ะถ้าเก็บก็คือเก็บเก็บเก็บทั้งต้นเลยจะไม่จะจะจะไม่มีแตกเยอะแตกหน่อแตกกอออกอีกแล้วนะคะสำหรับหอมแบ่งนี่คือเราสามารถเก็บกินได้ไปเรื่อยๆค่ะค่ะอย่างสมมติว่ามีมีแปดต้นใช่ไหมคะเราก็แบ่งมากินสัก ห้าต้นหรือหกต้นอย่างนี้เราเหลือไว้ก็เอาดินกลบไปเรื่อยๆมันก็จะแตกออกเรื่อยๆให้เรากินได้ตลอดค่ะสำหรับหอมแบ่ง
ปีใหม่ เปลี่ยนเวียนวันที่ผ่านพัน เมื่อพบวัน
เมื่อเช้านี่ก็ปลูก
ก็จะมีวันปีใหม่ การปีใหม่ มีค่าถ้าเข้าใจ รู้จักใช้ เวลา เวลาเดือน
เห็นไหมฟังเทศน์พ่อครูเพลินเลย
ดีนะเปิดนี่เนาะ
อืมชอบเนาะ
ค่ะได้ปลูกทำงานไปด้วยฟังเทศไปด้วย เหมือนพ่อท่านยังอยู่กับเราเลยค่ะ
แล้วสภาวะเป็นไง
ฮะ สภาวะก็มีความยินดีมาปลูกหอมให้คนได้ ได้ใช้ได้เอาไปกินกันนะคะ แดดก็ร้อนแต่ว่าใจไม่ร้อนค่ะใจเย็น มีความยินดีค่ะมาปลูกผัก มันเหมือนกับเพิ่มมันเหมือนอยากเพิ่มอะไรให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พ่อไม่อยู่เราต้องขวนขวายให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ไปวันวันฝันถึงดวงดาว เจ็บปวดรวดร้าวปีนป่ายไม่ถึง หวังไว้สูงส่งลงความเป็นหนึ่ง มิอาจซาบซึ้งคุณค่าสามัญ
ปูแล้วนะเราอย่าเอาหญ้าเอาดินมาใส่ตรงทางปู ต้องทำให้สะอาดตลอด ใช่มันยังอันนั้นเห็นไหม สังเกตดูที่แปลงไอ้ตัวใจที่ไหนผ้าคลุมไว้น่ะ ไม่มีอะไรไหมน่ะ หญ้าจะไม่ขึ้น เพราะนั้นเจ้าทีบางแต่บางไอ้บางตัวก็หมดอายุใช่ไหมผ้าผ้าคลุมอ่ะ มันก็ทะลุขึ้นมาใหม่อีกทำติดตามสิกขามาศ
อืม
สิกขามาศให้ปลูกแล้วทีนี้ตอนแรกอ่ะ เราก็ว่ามันก็มีความคิดเห็นของแม่ครัวด้วยว่าเออปลูกครั้งหนึ่งตามใจอยากถอนเลยนะถอนแล้วมันจบ
อืม
แต่ทีนี้ว่ามันไม่คุ้มกับค่าไอ้เมล็ดเมล็ดไง มันต้องน่าจะกินสักสองเที่ยวสองเที่ยวอย่างเงี้ยตัดเอา แต่ถ้ามันดูต้นมันแก่ก็ต้องถ้ามีโครงการจะปลูกอย่างอื่นก็ต้องถอนทิ้งเลยถอนรากออก
อืม
แล้วก็ปลูกอย่างอื่น อ่า แต่ผักบุ้งนี้มันเป็นโครงการของที่เข้ามาส่วนกลาง
ค่ะ
อ่า อย่างนี้แหละ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พี่น้องกลุ่มสี สีแดงกับสีม่วงนะคะก็มาช่วยกันวางสายน้ำหยดแล้วก็คลุมพลาสติกนะคะซึ่งพลาสติกของเราเนี่ยเราก็ ไปเอาของเก่า ของอาวัฒนาที่ปลูกแตงแตงไทยแตงโมมาใช้อะค่ะ สำหรับแปลงนี้เนี่ยเราก็เลย วางแผนว่าเราจะปลูก แตงไทยนะคะ เพราะว่าหน้าร้อน ช่วงหน้าร้อนต่อด้วย ต้นฝนนะคะ แมลงมันจะเยอะมากแล้วก็แตงไทยนี่เป็นพืชที่ทน ทนทั้งแมลงแล้วก็ทนทั้งร้อนได้อะไรเงี้ยค่ะ เป็นพืชที่ค่อนข้างปลูกง่ายเราก็เลยเลือกที่จะจะปลูกแตงไทยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปปลูกอย่างอื่นเนี่ย แมลงมันมันเราสู้ไม่ไหว สู้โรคสู้แมลงสู้ศัตรูพืชรวมทั้งหญ้าไม่ไหวอะค่ะเราก็เลยเลือกที่ที่จะปลูกแตงแตงไทยค่ะ
ปัญหาช่วงเช้ามีต่อท่ออะไรเป็นยังไงบ้างปัญหาที่ว่าเจอวันเนี้ย
สำหรับอุปสรรคปัญหามันก็เป็นเป็นธรรมดานะนะคะเพราะว่าอย่างท่อเมนที่เราเอามาใช้เนี่ยมันก็จะเป็นท่อเก่า ท่อเก่าแล้วก็เราก็เอามาตัด อ่าเหลือจากที่เขาใช้อะไรเงี้ยค่ะเราก็เอามาต่อ ต่อใช้อะไรเงี้ยปัญหามันก็ก็จะมี พอสมควรเพราะว่า บางทีท่อมันแข็ง พอท่อมันแข็งแล้วเวลาที่ เจาะลงไปเนี่ยมันก็อาจจะเจาะไม่ตรงรูบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เขา เจาะไว้อะค่ะพี่ไผ่เขาเป็นคนเจาะอะไรเงี้ย อืม แต่มันก็ไม่เป็นไร
เหมือนว่าไม่ต้องสอนกันเลยเนาะอยู่ๆก็ทำเลย <laughs> เกษตรยั่งยืนกับ งานก่อสร้างหรืออะไรมันต่างกัน
ความรู้ที่เกิดจากการทำงาน กสิกรรมนี่นะคะ มันมันก็แตกต่างนะแตกต่างจาก อุตสาหกรรมหรือการผลิตแปรรูปอะค่ะ เพราะเพราะว่างานกสิกรรมเนี่ย เป็นงานอยู่ในสามอาชีพนะ สามอาชีพกู้ชาติหรือสามอาชีพเพื่อมนุษยชาติมันเป็นมันเป็นไซคลิกมันเป็นวงจร มันเป็นวงจรของชีวิตนะคะ คือ เราทำกสิกรรมเราใช้ปุ๋ยใช้น้ำใช่ไหมปุ๋ยมันก็มาจาก เศษพืชเศษผักหรือว่ามาจาก อินทรีย์วัตถุนะคะ ที่ที่มันมาจากกสิกรรมแล้วก็มันเวียนกลับมาใช้อีกนะแล้วก็ต้องใช้น้ำแล้วกลับไปเป็นอาหารเป็นอาหารพอมันได้ผลผลิตก็ไปเป็นอาหารมันก็กลับมาเป็นปุ๋ยมันก็เวียนเวียนอยู่นะคะ อ่าซึ่งซึ่งถือว่าเป็น เป็นขยะหรือเป็นวงจรชีวิต ที่คนสามารถกำกับควบคุมได้นะคะ หรือธรรมชาติมันก็ทำอยู่แล้วแต่ถ้าคนมาทำกสิกรรมไปเผาไปทำลายโดยที่ว่าไม่เอาคืนผืนดินเนี่ยมันมันก็ไม่กลับกลับมาหาเราอีกความอุดมสมบูรณ์ระบบนิเวศมันก็เสียนะคะ ส่วนอุตสาหกรรมเนี่ยอย่างเช่นอุตสาหกรรมที่ที่เขาทำแปรรูปหรือว่าทำ บรรจุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะมันมันมันก็เป็นมันก็เป็นขยะบางทีก็ต้องเอาไปทิ้งนะไปทิ้งเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์กับผืนดินไม่เป็นประโยชน์กับระบบนิเวศเลยเพราะมันเป็นพิษด้วยซ้ำไปค่ะอย่างเช่นพลาสติกเนี่ยต้องใช้เวลา ที่เขาบอกมาก็สี่ร้อยปีนะ
Save ตัวเองได้ดีขนาดนี้
Save ทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งสายตาและหัว
ทำไมต้อง save ล่ะคะ
ตอนนี้ก็ยังผื่นคันขึ้น
จะทำแล้วมันไม่ได้เรื่องได้ราวผลผิดไม่มี แต่เราก็เห็นความไม่เที่ยงไง ว่าสิ่งที่เราลงมือลงแรงเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราคุมได้ยากมันเกินการควบคุม เราทำแล้วเราก็รู้สึกว่า ไม่ทุกข์ไม่ทรมานอะไรเลย แต่ก่อนนี้มันไม่ใช่อย่างนี้นะมันอยากจะทำแล้วให้ได้ผลน่ะ ทำไม่ได้ผลแล้วมันรู้สึกว่าอึดอัดฮึดฮัด แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เลยอะ ทำอะไรก็ได้ที่หมู่ทำกันเป็นตุเป็นตะน่ะ นั่นก็คือตัวเรามีคุณค่าณขณะนั้นแล้ว จบ จบ แล้วสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่นิ่งไม่เที่ยง ผลอาจจะไม่ได้เต็มไม่เต็มหน่วยอย่างที่โลกโลกเขาอยากได้กันแต่เราได้สิ่งที่สำคัญคือเราได้ทำใจไง เราจะเห็นความนิ่งของจิตแล้วเราก็จะเห็นว่าอ๋อข้างนอกเนี่ย มันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราได้ฝึกฝึกได้มองได้เห็น เรื่องเรื่องนี้มันผ่านค่ะเรื่องนี้มันทุกคนพวกเราน่าจะผ่านนะ ดูที่มาทำกันนะเขามีความสุขนะ
เอ้าวันนั้นท่านฟ้าไทยพูดใน
แบ่งจากฟ้าตู
โอ้ยดิฉันสมัครค่ะดิฉันจะสมัครนะคะ
ไปไหนหายจากคนนะ
ดิฉันจะสมัครไปอยู่กับอาพุนไทยค่ะ
ข้าวเมินป่ะปะมันไปอยู่ข้าวเมินเพิ่น
ฮัลโหล
เจริญธรรมค่ะ
กูดสายมอร์นิ่ง
เพราะว่ายังเพราะว่าเพิ่นยังเมินเฮาขอคนงานมาตัด
เห็นไหมมันไปอยู่ข้างล่างหมด
หาหาได้อยู่
เขาเลยเมินเพิ่นเลยก่อน อันนี้บ่นี่ถ้าแล้วเร็วก็เอาพี่น้องไปก้อยมันก็แล้ว
ใช่ป่ะ
บ่ถ้าเฮาแล้วเร็วเฮาก็
พนักงานขับรถเนี่ยมาใหม่น่ะ
ไปอ่ะ
หลานสิกมาศ ใกล้ บุญ จริงกล้าข้ามฝันน่ะ
หลาน
อ่า
ไอ้ไอ้แกม
ชื่ออะไรนะ
ไอ้เกม
จากปฐมเหรอ
ผู้ยิ่งบ่
ผู้ชาย
เอาผู้ชาย
เขาขับรถส่งคนประจำ
บ่
เออไปถามนี่เขามีหน้าที่ขับรถส่งคนไปโรงพยาบาล มานี่เขามาดูแลแม่กับญาติเขา หายแต่เขารู้เส้นทาง ยังจะบอกเห็น
มันไม่ใช่แค่ขับรถไปส่ง
ไม่ไม่ไม่งั้นไปถามไอ้เพนไอ้เพนนิ่ง
โพสภาพเนเธอร์แลนด์ขึ้นมา
เออมีแต่คนพูดเนี่ยพ่อมันยังพูดเลยเนี่ย
แค่แม่มันส่งมา
เออ รู้ว่าเอ้าก็ไปเห็นมันอยู่กล่องอยู่
บ้านอยู่น้ำกันอยู่คำๆก็อยู่
เออตอนใดก็อยู่น้ำกัน
ก็ว่าปาก
มันฟิวไหนน่ะมันอยากไปต่างประเทศบอก
มันร้อน
มันร้อนมันก็เลยโพสต์ประเทศเย็นไง พ่อมันยังถามเด้เอ้ามันคือจังบ่ได้ไปมันคือล่องต่างประเทศโอ้แม่มันส่ง
มันต้องอับมูเขา อับพวกไอ้ติ๊กไอ้นุช
นี่ให้มันตึงแล้วอันนั้นมันจะได้เดินต่อได้งั้นมันไม่รู้ว่าเชื่อมกันยังขนาดไหนไง
ให้อยู่แล้ว
เร็วๆนะคะ
ได้อยู่นะ
โอ้เปิดน้ำแล้วเหรอ
เดี๋ยวตอนบ่ายนี่อาจจะ
ผมได้ไหมเนี่ย
ตอนบ่ายมาปลูก
ต้องใช้ต้องอะไรนะ ใช้ความสามารถ
ของผู้ช่วย เดี๋ยวนี้อันห้าต้องการ
ลีลาพ่อใหญ่คนไทยเหมือนหนุ่มๆเลยเว้ย
อเล็กเพื่อนนี่
ผู้ช่วยตอนนี้แพงมากค่าตัวแพง
เออเดี๋ยวนี้นะ
ไหน เอาเขาก็ต้องห่วงเนื้อห่วงตัวตัว
เออ
ผู้ชายน้อยๆนี่
ใครก็จะพูดอะไรก็เขาพูดไปเถอะ เขาไม่เข้าใจชีวิตเราเท่าไหร่หรอกคนที่พูดอ่ะ เขาไม่รู้ว่าเรายุ่งเท่าไหร่หรอก
โอ้ยค่อยอยู่ข้างบ้านค่อยยังไม่เห็นได้ยินเสียงได้เห็นเงาเลย
ถามไปเถอะปล่อยเขาพูดไปเถอะ ภาษาชาวบ้านเอาที่สบายใจ
ไม่รู้ทำอะไรอยู่ในโรงปุ๋ย
เออจะเข็ดยั้งแต่ละมือมือ ไม่รู้ทำอะไร
ตัวเป็นเกลียวอยู่แล้วหัวก็จะเป็นน็อต
อ่า
ไอ้ที่กลุ่มย่างหนึ่งตอนนี้นะ ตรงนี้จะปลูก จะปลูกเอ่อวันนี้จะปลูกมะเขือครับ มะเขือ เนื้อที่ทั้งหมด
มะเขือพันธุ์อะไรไม่รู้ว่าเห็นมันเป็นใบเขียวทั้งหมด
เรียกเรียกว่ามะมะเขือเปราะดีกว่าแต่แต่ก่อนแปลงตรงนี้มันเป็น
ตัวนี้
กระเทียมครับ กับหอมแดง ช่วงนี้แต่แต่ที่เรา พากันทำอยู่ที่นี่นั่นเป็น กระเทียม
ทีนี้ก็คือให้พี่น้องมาช่วย
ก็ ให้พี่น้องญาติธรรมเรา มาช่วยกันปลูกมะเขือ ครับ
แต่ว่าวันนี้โปรแกรมคือเตรียมแปลงอย่างเดียว
เตรียมเตรียมแปลงแล้วก็เห็นว่าจะปลูกด้วยถ้าถ้าเวลาพอจะปลูกด้วย ถ้าเวลาไม่พอก็ ขุดไปเรื่อยๆ ถึงเวลาแล้วก็พักกัน
พอดีขุดมันดินแข็งเป๊กเลย
ดินดินยังแข็งอยู่ครับดินยังแข็งมันแรงมากปีนี้แรงแรงยาวเลย
ข้างบนมีเฉยๆนะคะ
ครับ มีมีนิดหน่อยฝนตกลงมาเมื่อเมื่อคืนนี้ตกลงมาตอนตอนค่ำน่ะตอนเย็นน่ะนะ ตกลงมา
พอกะสายตาได้ไหมว่าประมาณเท่าไหร่พื้นที่เนี่ย
ครับ เนื้อที่ที่เราปลูกหลังจากเอากระเทียมออกแล้วเก็บเกี่ยวกระเทียมออกแล้วนี่ มันมีทั้งตรงนี้มันมีทั้งมะเขือเทศ มีทั้งถั่ว พุ่ม มีทั้ง ถั่วฝักยาว แล้วก็มีทั้งมะเขือเปราะ
ขออภัยนะคะพื้นที่ที่จะจะปลูกมะเขือยาวเนี่ยกะด้วยสายตาพื้นที่เท่าไหร่คะ
ประมาณ สองไร่เศษๆทั้งหมดนี่ ตรงตรงที่มะมะเขือที่ปลูกไปแล้วก็มีแล้วก็ปลูกอ่า กำลังปลูกวันนี้ก็มีประมาณ
อ๋อที่ปลูกวันนี้คือที่เห็นเนี่ยสองสองไร่
เออประมาณสองไร่เนี่ยประมาณประมาณนี้
อ๋อค่ะ
งามไวๆนะจ๊ะ เดี๋ยวน้ำจะมาท่วมนะจ๊ะ รีบๆงามออกลูกเยอะๆนะ
บรรยากาศการปลูกนะยังไม่เสร็จเลย
สีม่วงมีแต่คน
ตอนนี้แอดเขาไปอยู่มอคน อันนี้ไปช่วยทางสันติค่ะบางทีก็มอบบางทีก็แกก็มีการอะไรเนาะ พวกอะไรต่างๆ
เมื่อก่อนเขายังมาไทยอยู่ช่วงนี้เขาไปอยู่มอ